สวัสดีครับ พบกับ Songchannel อีกแล้วครับผม คลิปนี้ก็ คลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วเป็นการ สอนปรับที่นั่งปรับเบาะปรับกระจกครับผม มาคลิปนี้ เรียนรู้เรื่องการสตาร์ทเครื่อง เช็คเกียร์ว่างแล้วก็ เรียนรู้อุปกรณ์ อำนวยความสะดวกในการขับ หน้ารถครับผม ก็ที่เขาไปชมกันอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ครับผมแต่กดติดตามช่องครับเพื่อกำลังใจครับผม ไปเรื่องกันเลยครับผม อันดับต่อไปนี่ครับสตาร์ทเครื่องครับก่อนที่สตาร์ทเครื่องก็ต้อง เช็คเกียร์ก่อนครับ เช็คเกียร์ว่าว่างว่างไหมตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่า โดยการ เหยียบคลัตช์ หรือไม่ต้องเหยียบก็ได้ครับ เขย่าเกียร์ดู ขันมัน ขยับได้มากๆอย่างแสดงเป็นเกียร์ว่างครับ ถ้าอยู่งี้ ขยับได้นิดเดียวครับ ไม่ว่างครับ ต้องปลดเกียร์ว่างก่อนครับก่อนสตาร์ท เหยียบคลัตช์ด้วยครับ แล้วก็ รถรุ่นใหม่ๆนี่บางที่อาจจะต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับต้องสิติดแต่ว่ารุ่นรุ่นเก่าๆ ก็บ่ต้องเหยียบครับสตาร์ทได้เลยครับ เช็คเกียร์ครับ ปิดพัดลมปิดแอร์ครับ สตาร์ทเครื่องครับผม เสร็จแล้วครับ เปิดแอร์ครับ บ้านนอกอากาศร้อนๆครับผมต้องเปิดแอร์ เพื่อความสบายครับ ถ้าไม่มีแอร์นี่ร้อนตายหาเลยครับผม <laughs> จะบอกให้ ร้อนแห้งกันว่ามีแอร์ครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วครับเรามาศึกษากันจังมาครับว่า ในหน้ารถเฮานี่มี อุปกรณ์ สำหรับการขับมีอย่างแน่ครับอำนวยความสะดวกครับผมเบิ่งกันครับ ครับมองจากตัวนี้ไปนี่ พวงมาลัยครับเห็นอยู่ครับพวงมาลัยสำหรับ บังคับเลี้ยวครับ หรือว่าบังคับให้รถวิ่งตรงครับ พวงมาลัยครับผม ใหญ่กว่าหมูเลย อันนี้แตรครับแตร เออ ต่อมาฝั่งนี้เป็น ตัวนี้ครับสวิตช์ สวิตช์ไฟหลี ติ๊กแรกครับ ไฟไหลไฟหน้าติ๊กสองครับ แล้วก็ งัดซ้าย ไฟเลี้ยวซ้ายติดครับ กดมาทางขวาครับไฟเลี้ยวขวาครับ อันนี้คือสวิตช์ไฟครับระบบไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟหลีไฟต่ำไฟสูงครับ มาฝั่งนี้ครับอันนี้ การสลับสวิตช์ปัดน้ำฝนครับ แรก ครับ ทำงานครับ ผิดครับ กดลงมานี่เป็นช็อปเบรกไอเสียครับ เวลากดมาแล้วไฟมันจะโชว์ตรงนี้ครับ เป็นเบรกไอเสียสำหรับฉุดรั้งเครื่องยนต์ครับ ให้กำลังให้กำลังรถตกลงครับ คือเบรกฉุกเฉินครับผม ฝั่งขวามือนี่เป็นเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์บอกถึงความเร็วของรถที่เราใช้อยู่กันนะครับ อันนี้เป็น เกจวัดมาตรลมครับ ปริมาณลมในถังเบรกครับ อันนี้เกจความร้อนครับ อันนี้เกจน้ำมันครับ เกจวัดน้ำมัน อันนี้วัดรอบเครื่องครับผม หนึ่งพัน อาร์ ต่อหนึ่งมิล หมายถึงหนึ่งนาที ครับผม นี่คือเรือนไมล์ครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผม ตรงนี้ที่มี ไฟสลับจอดฉุกเฉินพร้อมเข้าสวิตช์กดลงครับ กดลง ไฟฉุกเฉินที่ขึ้นครับเรียกว่าไฟพาหมากครับผม เป็นยังไงไฟพาหมากหรือไฟฉุกเฉินไฟจอดฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินเนี่ยใช้สำหรับกรณีสำหรับรถฉุกเฉินอย่างเดียวครับผม รถเสียรถฉุกเฉิน เสียข้างทางจอดต้องเปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้ครับ โอเคครับผม ปิดครับ มาฝั่งนี้เป็นเกียร์ครับผม เกียร์รถครับ ตำแหน่งเกียร์ ของรถแต่ละคันถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนี่ คือกันหมดครับผม แต่ถ้าเป็นคนละยี่ห้อคนละรุ่นก็ ก็ต้องศึกษาตาม มันจะมีเขียนบอกอยู่ตรงหัวเกียร์นี่แหละครับผม อันนี้ อาร์ หมายถึงเกียร์ถอยครับ ฝั่งข้างล่างนี่เป็นเกียร์สองเกียร์สี่เกียร์หกครับ ด้านหน้านี่จะมี เกียร์หนึ่ง เกียร์สาม เกียร์ห้าครับ หนึ่งสามห้าแล้วก็สองสี่หกครับฝั่งหลังฝั่งหน้า ถ้ากดเป็นด้านหน้าอย่างนี้ก็เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกครับ อ่านตามกำลังเกียร์ครับ บนหัวเกียร์นี่จะมีตัวเลขบอกครับ ไปได้เป็น เบรกมือครับด้ามดึงเบรกมือครับผม ใช้สำหรับดึงเวลาจอดรถครับ เพื่อล็อกรถไม่ให้วิ่ง บ่ให้ไหลครับผม ทุกครั้งที่ จอดรถต้อง ดึงเบรกมือทุกครั้งครับผม ข้างล่างครับ ด้านซ้ายนี่เป็นแป้นคลัตช์ครับผม ใช้สำหรับเวลา เหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์ครับ เพื่อเปลี่ยนเกียร์แล้วปลดเกียร์ว่างครับ ฝั่งขวาครับ ขวาสุดคันเร่งครับ ถัดเข้ามานี่เป็นแป้นเบรกครับ เบรกจิฟฟี่ครับตัวนี้ ใช้สำหรับเวลา เบรก หยุดรถครับผม ควบคุมความเร็วในการหยุดครับ ตัวนี้เป็น อัตราเพื่อเร่งอัตราเร่งเครื่องยนต์ครับคันเร่งครับ เพิ่มความเร็วครับ ครับผม การครบถ้วนครับ สำหรับ การศึกษาวิธีสตาร์ทก่อนสตาร์ทเครื่องต้องเฮ็ดจังใดแน่ครับผมแล้วก็ ศึกษาอุปกรณ์ส่วนควบ ระบบควบคุมไฟควบคุมเบรกครับ รวมถึง พวงมาลัยเกียร์แล้วก็เบรกมือครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่น้องๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ หรือว่าท่านใดที่ กำลังฝึกขับรถใหม่ๆกะ เข้ามารับชมแรกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผม สำหรับคลิปภาษาเอ่อคลิป อี พี นี้จะมีสองเวอร์ชันครับ มีเวอร์ชันเวอร์ชันภาษาอีสานล้วนๆหนึ่งเวอร์ชันครับ แล้วก็มีภาษาไทย หนึ่งเวอร์ชันครับ เพื่อเป็นการ อำนวยความสะดวก แก่แฟนๆท่านผู้ชมที่ ฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องนะครับ ผมก็เลยทำเป็นสองภาษาครับ แล้วคลิปต่อๆไปอาจจะเป็นภาษาไทยภาษาไทยล้วนครับ แต่ละคลิปนี้คันชื่นชอบก็ กดไลค์ครับผม กดแชร์และกดติดตามช่องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Songchannel ครับและคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมทางครับผม สำหรับคลิป อี พี ที่สองนี่จะเป็นคลิปที่มีสองภาษานะครับ มีอีก อี พี หนึ่งที่เป็นภาษาไทยล้วนแล้วก็นี่เป็นภาษา อีสานผสมครับผม ชื่นชอบคลิปนี้ก็ โอ้ย เนาะ
โดนแท้